โอเคครับ หลังจากที่เราติดตั้งแอปพลิเคชัน Zoom ไว้นะครับ ที่โทรศัพท์เรานะครับ หรือว่าที่ iPad นะครับ เราก็ต้องเข้าไป Join Meeting นะครับนะครับ ซึ่งเราอาจจะต้องรู้ Meeting ไอ ดี นะครับ หรือมีคนส่งให้เราได้นะครับ เขาอาจจะส่ง Invite มาเป็นลิงก์นะครับ เช่นลิงก์นี้นะครับ ลิงก์นี้นะครับ ลิงก์แบบนี้นะครับ เราก็กดเข้าไปนะครับ ตัวแอปพลิเคชัน Zoom จะเปิดลิงก์อัตโนมัติเลยนะครับ นะครับ อ่า นะครับ จะเปิดลิงก์นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะ sign in with video นะครับ เนี่ยนะครับ นี่วิดีโอ เออมันอยู่ใต้โต๊ะนะครับ ก็กด join with video แต่ถ้าไม่ต้องการให้เห็นหน้ากด join without video นะครับ มันก็จะเข้าไปในห้องนะครับ พอเข้าไปในห้องนะครับ ตอนนี้นี่มาแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมปิดเสียงก่อนนะครับนี่ก็คือเข้าไปในห้องของทีมดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้มาดูที่หน้าจอที่เป็น host ก็จะมีคน ก็จะมีคนเข้ามาสองคนนะครับ เห็นไหมครับ ก็จริงๆไม่ยากนะครับ ลงแอปพลิเคชัน Zoom ไปที่มือถือเสร็จแล้วนะครับ รอ Invite หรือรอ ไอ ดี ของของห้องนะครับ ก็จะส่งมาได้นะครับ เนี่ยครับ สมมุติว่าเขาจะ Invite เขาจะกดตรงนี้นะครับ Invite นะครับ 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 หรือ Meeting ง่ายที่สุดก็คือ Copy ยู อาร์ แอล Invite แล้วก็ส่งไปนะครับ อันนี้ส่งมาที่ Facebook Messenger นะครับ เนี่ยครับ ส่งมาที่ Facebook Messenger แล้วก็กดลิงก์นะครับ กดลิงก์เสร็จแล้วมันก็เปิดแอปก็จบครับ ไม่ยากครับ ลองดูนะครับ สวัสดีครับ